สวัสดีครับ ผมนายทีฆทัศน์ พานทองนะครับ นิสิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ได้จากการฝึกงานในบริษัทแอปไพจำกัดนะครับ โดยตำแหน่งที่ผมได้เข้าไปฝึกงานเนี่ยก็คือตำแหน่ง Front End Developer ขั้นตอนในการทำงานที่บริษัทแอปไพเนี่ยจะมีการทำ Daily Meeting ซึ่งก็มีการถามว่าเมื่อวานเนี่ยทำอะไรบ้าง วันนี้จะทำอะไร ติดปัญหาตรงไหนไหม จะได้มีการรายงานความคืบหน้า แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหากันภายในทีมนั่นเองนะครับ โดยผมได้รับผิดชอบเนี่ยในการทำส่วนของ CMS เว็บไซต์ก็คือ Content Management System นะครับ เป็นการที่ทำให้ User เนี่ยที่ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์สามารถที่จะบริหารคอนเทนต์แล้วก็จัดการในเรื่องส่วนของเว็บไซต์ เนื้อหาเว็บไซต์ได้นั่นเองนะครับ ด้วยความที่ผมฝึกในตำแหน่งของ Front End Developer เนี่ย ผมจึงได้ดูในเรื่องส่วนของ UI Interface เป็นหลัก และได้จัดทำ component ต่างๆ แล้วก็พวกหน้าเพจต่างๆนะครับ Tech Stack ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวของ React แล้วก็ TypeScript ช่วงแรกของการฝึกงานเนี่ยจะเป็นการทำ component ต่างๆ ตามที่ได้ดีไซน์ไว้ อย่างเช่น พวกปุ่ม Modal Text เป็นต้นนะครับ จากนั้นผมถึงจะได้เริ่มสร้างหน้าเพจ แล้วก็ทำการ mock API ไว้ก่อน เพื่อที่จะทำการทดสอบฟีเจอร์ต่างๆ จากนั้นจึงสื่อสารกับทีม Backend เพื่อที่จะนำหน้าเพจที่ได้เนี่ยไปเชื่อมต่อกับ API อีกทีหนึ่งนะครับ ฟีเจอร์หลักๆของระบบ CMS เนี่ยจะเป็นการสร้างหน้าเว็บไซต์นะครับ โดยในหน้าเว็บไซต์เนี่ยจะมีคอนเทนต์ที่สามารถสร้าง component แต่ละ component ได้ แล้วก็สามารถสร้างฟอร์มได้ด้วยนะครับ โดยผมเนี่ยจะได้รับในดูแลในส่วนของการที่จะทำฟอร์มที่เอาไว้กรอกรายละเอียดของแต่ละ component ต่างๆนะครับ เพื่อให้ component เนี่ยแล้วก็แสดงผลเนี่ยผ่านหน้าเว็บตามที่ User ต้องการนะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการทำโปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือการที่ได้เรียนรู้ไลบรารีใหม่ๆ เพิ่มเติมจากการทำฟอร์มนะครับ ซึ่งก็อย่างเช่นพวกไลบรารีการ DND Drag and Drop ก็คือเป็นการลากวางนะครับ การทำแอนิเมชันด้วย Framer Motion นะครับ หรือการใช้React Hook Form เนี่ยเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ state ของฟอร์มนะครับข้อดีที่ได้จากการฝึกงานที่บริษัทแอปไพเนี่ยก็คือการที่ผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้เรียนรู้ถึงตัววัฒนธรรมองค์กร การวางตัวในบริษัท รวมถึงการสื่อสารกับทีมเนี่ยให้ทำงานได้อย่างราบรื่น และได้เรียนรู้กับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ก็มีความคุ้นชินในการใช้งาน React แล้วก็การบริหาร state ใน React ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมอยากปรับเนี่ยในตัวผมก็คือการสื่อสารนะครับกับทีมเนี่ยให้มีความละเอียดแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เพิ่มประสบการณ์ในการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยให้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้พัฒนาโปรเจกต์ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ในส่วนสุดท้ายเนี่ยผมจึงขอขอบคุณคณะแล้วก็บริษัทนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยได้รับประสบการณ์ในการฝึกงานในครั้งนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ